สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในคอนเทนต์ของจุดยืนอันน่าเศร้าของตัวละคร main DPS 4ดาวนะครับก็คือจะเป็นการพูดถึงว่าในปัจจุบันเนี่ยทำไมพวกตัวละคร main DPS 4ดาวถึงมีแต่ตัวละครที่ถูกใช้งานน้อยมากๆนะครับก็คืออาจจะไม่ถึง 10 หรือ 20%ด้วยซ้ำคือเป็นตัวละครที่แบบต่อให้มันเก่งในบรรดาตัวละคร 4 ดาวทั้งหมดมันก็ยังมีคนเล่นน้อยเลยนะครับแม้แต่หยานเฟยที่เก่งในระดับ top ของตัวละคร4ดาวเลย แต่ก็ยังมีจำนวนการเล่นเป็นแค่หลักหน่วยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองทำไมถึงเป็นแบบนั้นในคลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึงตัวละคร main DPS กันก่อนดีกว่านะครับ main DPS โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอามายืนตีในสนามเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย damage ของตัวละครที่เป็น main DPS เนี่ยก็จะสมชื่อคำว่า main DPS จริงๆครับก็คือจะเป็นตัวละครที่มี damage มากอาจจะอันดับ 1 หรืออันดับ 2 ในทีมนะครับโดยเฉลี่ยแล้วมันควรจะเป็นแบบนั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ main DPS ในส่วนของ 5 ดาวอย่างเดียวนะครับ main DPS 4 ดาวก็มีอย่างเช่นในส่วนของพวกเฮโซ หยันเฟย จงหยุนจริงๆจงหยุนมันก็ถือว่าเป็น sub burst ได้แต่ว่ามันก็เอามาเล่นเป็น main DPS ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบเรเซอร์ฟิชอะไรอย่างนี้ก็เอามาเล่นเป็น main DPS ได้เนาะหนิงกวงเงี้ยเราสังเกตกันว่าถ้าเป็นตัวละคร main DPS แท้อย่างพวกหนิงกวงเรเซอร์หยานเฟยอะไรพวกนี้จะเป็นตัวละครที่คนไม่ค่อยเล่นกันคือถึงเล่นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็ต่ำนะครับเพราะว่ามันดันมีตัวละครที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่าใน 5 ดาวนั่นเองมันเลยกลายเป็นว่าตัวละคร main DPS 4ดาวพวกนี้เลยไม่ค่อยจะมีจุดยืนกันเท่าไหร่นะครับพวกตัวละครที่แบบเอามาเล่นเป็น main DPS ได้แต่ว่าในทางเดียวกันก็สามารถเอาไปเล่นเป็น sub DPS ได้อย่างเช่นในส่วนของฟิชก็เลยยังนิยมอยู่เพราะว่ามันสามารถเอาไปเล่นเป็นในส่วนของ sub DPS ได้นั่นเองก็คือไม่จำเป็นต้องเอามาเล่นเป็น main DPS แล้วอะไรประมาณนั้นเพราะงั้นเนี่ยคนที่ปั้นฟิชตั้งแต่ต้นเกมมันก็เลยคุ้มนะครับเพราะว่าต่อให้late game ฟิชก็ยังใช้ได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้พวกตัวละครอย่างแบบเรเซอร์หนิงกวงหยานเฟยตัวละคร main DPS 4ดาวทั้งหลายเนี่ยครับกลับเป็นตัวละครที่ถูกแทนที่ด้วยตัวละคร 5 ดาวอ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยโนเอลครับผมตัวละครดาบใหญ่ธาตุหินที่เคยเป็น main DPS 4ดาวที่ดีแบบอธิบายยังไงเดียเป็นDPS ธาตุหินที่แรงที่สุดในเกมในตอนนั้นละกันจนกระทั่งการมาของอิโตะก็มาแย่งงานในส่วนของโนเอลได้พอสมควรนะครับอาจจะไม่ได้แย่ง 100% เพราะว่าโนเอลมันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามการมาของอิโตะก็ทำให้คนเล่นโนเอลน้อยลงไปนั่นเองหรือจะเป็นอย่างเลเซอร์ครับผมที่ถูกแทนที่ด้วยตัวละครกายภาพอย่างยูล่าก็คือเป็น main DPS กายภาพที่ถูก นั่นแหละหรือถ้าเกิดคุณเอาเรเซอร์ไปเล่นแบบว่า damage ไฟฟ้าใช่ไหมคุณก็จะไปเจอเข้ากับไซโน่ครับที่ skill แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยแค่เป็น damage ไฟฟ้าล้วนอะไรประมาณนั้นถ้ายังนึกภาพไม่ออกอีกก็หยานเฟยกับโยมิยะ คือคุณจะสังเกตได้เลยว่าในยุคแรกๆที่ยังไม่มีโยอิมิยะนะครับหยานเฟยกับคลีถือเป็นตัวละครที่ความสามารถใกล้เคียงกันมากนะครับคนที่ไม่มีคลีก็สามารถเล่นหยานเฟยได้หรือคนที่มีคลีอย่างผมเนี่ยผมยังเล่นหยานเฟยเลยนะครับเพราะว่าหยานเฟยเนี่ยมันเล่นง่ายกว่าคลีมากแต่ว่าพอการมาของโยอิมิยะเนี่ยนอกจาก damage จะสูงกว่าแล้วมันยังเล่นง่ายกว่าอีกครับ เพราะงั้นเนี่ยมันเลยไม่มีเหตุผลเลยที่คนที่มีตัวละคร main DPS 5ดาวเนี่ยครับหากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพผมขอแนะนำร้านดีๆอย่างอาร์เคดครับเขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาวเพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพเด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคาสายกาชาอย่าพลาดนะครับ จะไปเล่นตัวละคร main DPS 4ดาวเลยกลายเป็นว่าจุดยืนของตัวละคร main DPS 4ดาวทั้งหลายในเกมนี้นะครับถูกแทนที่ด้วยพวกตัวละคร main DPS 5ดาวซึ่งจริงๆอ่ะมันก็คืออาจจะเป็นเรื่องปกติในหลายๆเกมมาแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าตัวละคร main DPS 4ดาวมันกลายเป็นตัวละครที่ไร้ประโยชน์ที่สุดเลยครับเนื่องจากอะไรรู้ไหมคือ main DPS 4ดาวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไร้ประโยชน์ซะทีเดียวเว้ยคือช่วงต้นเกมเนี่ยพวกหยานเฟยหนิงกวงเลเซอร์พวกนี้ยังเก่งอยู่แต่เมื่อ late game เมื่อไหร่เวลาที่คุณมีตัวละคร 5 ดาวเนี่ยครับมันกลายเป็นว่าตัวละครพวกนี้มันจะตกกระป๋องไปทันทีเพราะว่าคือมันเหมือนเป็น power creep แต่ก็ไม่แปลกว่าเป็น 4 ดาว 5 ดาวอะไรประมาณนี้หรือเอาจริงๆอ่ะแม้แต่ตัวละคร main DPS 4ดาวบางตัวมันอาจจะมีชะตากรรมที่แย่กว่าแบบว่าตัวละครตัวอื่นด้วยซ้ำอย่างเช่นในส่วนของเฮโซที่เป็น main DPS ธาตุลม 4 ดาวตัวเดียวในเกมนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็น main DPS ที่ damage ไม่ได้แรงมากมันเลยทำให้ตัวของซูโครสเนี่ยเอาไปใส่ในทีมไหนก็ตามที่แบบว่า เขาเล่นเนี่ยมันใส่ได้ดีกว่าหมดเลยนะครับยกเว้นโมโนลมก็คือเฮโซเนี่ยมันถูกแทนที่ด้วยซูโครสแต่จริงๆแล้วคือเฮโซมันมาทีหลังกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละคร4ดาวทั้งหมดเนี่ยครับเหมือนมี4ดาวที่ใช้ได้จริงอยู่ไม่กี่ตัวอย่างเช่นในส่วนของเบนเนตซิงชิวเซียงหลิงฟิชเปยเต๋าซูโครส อาจจะมีชิโนบุด้วยแล้วก็พวกตัว buff ต่างๆอย่างแบบฟารุซันอะไรพวกนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่อย่างซาร่าเนี่ยหลังๆมาเราก็ไม่ค่อยจะได้ใช้กันแล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของพวกไรเดนก็ส่วนใหญ่ไปเห็นเล่นเนชั่นหรือว่าไฮเปอร์บูมหรืออาจจะทีมอื่นๆคือด้วยความที่ว่าพวกตัวละคร4ดาวเนี่ยมัน บางตัวก็ใช้ยากบางตัวก็มีตัวละครที่ดีกว่ามันเลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ค่อยจะคุ้มปั้นตัวละคร4ดาวสักเท่าไหร่ยกเว้น4ดาวที่ติด meta อย่างพวกเซียงหลิงเบนเน็ตซิงชิวอะไรประมาณนั้นนะครับสรุปแล้วจุดยืนของ main DPS 4ดาวมันคืออะไรส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเหมือนตัวละครที่เอามาให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นในช่วงต้นเกมเท่านั้นเพราะว่าเวลาที่คุณเอาตัวละคร main DPS 4ดาวไปลง Abyss เนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับมันไม่สามารถจบ Abyss ได้ง่ายเท่ากับตัวละคร5ดาวอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันก็คือ4ดาวกับ5ดาวอ่ะมันมีความแตกต่างกันเรื่องของความสามารถอยู่แล้วนะครับ จะพูดว่า power creep มันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันระดับดาวมันก็ต่างกันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าพวกตัวละคร main DPS 4ดาวทั้งหลาย เป็นแค่ตัวละครต้นเกมเท่านั้นครับหรือถ้าเกิดว่าจะให้พูดให้เข้าใจง่ายขึ้นไปอีกเนี่ยก็คือเหมือนตัวละคร 4 ดาวพวกนี้เนี่ยทั้งตัวละคร 4 ดาวใหม่และ 4 ดาวเก่าหลายๆตัวเนี่ยครับถูกความเหลื่อมล้ำด้านความสามารถทั้งความสามารถใน 4 ดาวด้วยกันเอง อย่างแบบเฮโซซูโครสหรือจะเป็นความเหลื่อมล้ำของความสามารถในระดับข้ามดาว อย่างเช่นหยานเฟยกับโยอิมิยะ ก็คือมันมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการทำ damage หรือความสามารถในการเล่นหลาย ๆ อย่าง หรือแม้แต่แบบอย่างคุณภาพชีวิตในการใช้มันก็ต่างกันมาก ๆ ครับ มันเลยทำให้ตัวละคร4ดาวเนี่ยมันดูไม่ค่อยมีประโยชน์ใน late game นั่นเอง คือมันอาจจะมีประโยชน์ในบางตัวก็คือตัวที่ติด meta เท่านั้น ผมได้บอกไงว่าตัวละคร4ดาวพวกเนี้ยมันเกิดความเหลื่อมล้ำขึ้น ทั้งใน4ดาวกันเอง และในระดับต่างดาวกันเองนะครับ ต่างดาวกันเองพูดแปลกๆเนาะนั่นแปลว่าแม้ว่าคุณจะอวยตัวละคร4ดาวแค่ไหนสุดท้ายแล้วเกมนี้ก็จะถูกจำกัดความสามารถของตัวละคร4ดาว ให้มันไม่ได้เก่งเกินหน้าเกินตาชาวบ้านนั่นเองครับ และแน่นอนครับผมว่าเนื้อหาในคลิปนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดเห็นแตกต่างอะไรยังไงเดี๋ยวสามารถลงมาคอมเมนต์กันในใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครแบบว่าพูดถึงว่าจุดยืนมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ หรือว่ามันมีจุดยืน หรือว่าจุดยืนที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ถูกต้องอะไรก็สามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะ สุดท้ายถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีข้อมูลผิดพลาดอะไรประการใดยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าถ้าหากชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.